ประวัติการจัดสร้างเหรียญพระครูวินัยคุณโสพล วัดกนิมาตุยาราม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เหรียญรูปไข่พระครูวินัยคุณโสพล จัดสร้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตรงกับยุคต้นที่เริ่มจัดสร้างวัตถุมงคลของวัด วัดต้นสังกัดวัดกนิมาตุยาราม เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานครรูปแบบเหรียญ ด้านหน้า รูปเหมือนพระครูวินัยคุณโสพล ครึ่งองค์ด้านล่างมีข้อความ พระครูวินัยคุณโสพล ด้านหลัง มักมียันพร้อมข้อความระบุปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง หนึ่ง เพื่อเป็นที่ระลึกในโอกาสสำคัญของวัด เช่น ฉลองสมณศักดิ์หรือครบรอบพรรษา สอง ระดมทุนในการบูรณะวัดหรือสร้างถาวรวัตถุ เช่น สร้างศาลาการประเรียนหรืออุโบสถจำนวนสร้าง ไม่มากนักถือเป็นเหรียญหายากในปัจจุบันพิธีปลุกเสกปลุกเสกโดย พระครูวินัยคุณโสพล เป็นประธานเกจิที่ร่วมปลุกเสกในพิธี ตามข้อมูลเก่าและความนิยมในยุคนั้น อาจมีพระดังร่วมปลุกเสก เช่น หลวงพ่อแช่ม วัดดอนยายหอม หลวงพ่อสุด วัดกาหลง หลวงพ่อทูล วัดโพธินิมิตร พระเกจิจากวัดหนัง วัดโคนอน และละแวกใกล้เคียง หมายเหตุ ข้อมูลการปลุกเสกอาจแตกต่างกันไปตามรุ่นย่อย หากมีใบฝอยหรือแผ่นพับเดิมจากวัด จะช่วยยืนยันรายชื่อเกจิร่วมปลุกเสกได้ชัดเจนความนิยมและการสะสม เหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นี้ได้รับความนิยมเฉพาะกลุ่มในสายบางขุนเทียนฝั่งธนบุรี เชื่อกันว่าเด่นทางเมตตามหานิยมคุ้มครองปลอดภัยและเสริมบารมีราคาประเมิน ขึ้นกับสภาพ ปกติจะเริ่มต้นที่หลักพันกลางถึงปลาย หากสภาพสวยเดิมจะสูงขึ้นกว่านั้น